เอาละครับท่านผู้ชมครับเรือต่อไปได้เป็นเที่ยวที่10ครับเป็นการพบกันระหว่างเรือเพชรทักษิณพบกับเรือเจ้าแม่บัวทองเจ้าแม่บัวทองนะพี่น้องจากบ้านนาราศรีเสรียกว่าศรีสะ เกษอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเพชรทักษิณครับที่จะต้องตอนนี้เบียดทะยานออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับเรือทั้งสองไปนั้นดึงกันไม่อยู่แล้วจะเอาอย่างไงดีก็ใส่กันมาไม่มีคำว่าใครยอมใครเริ่มเบียดเสียดสีจีกันมาอยู่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาปลายต่อไปเริ่มสุกตากอดคอหอมเจ็บไปไหนไปดูแล้วตอนนี้เอาละแม่บัวทองไม่มีคำว่าล้นละไม่คำว่าส่งน้ำก็จะออกตามลำคอไม่หลีไม่ล้อไม่ขอเป็นผู้แพ้พี่แน่ๆไม่อยากจะเป็นคนตกรอบเริ่มสับเริ่มเบียดเสียดสีจีกันมาแล้วเอ้ย
โอ้ ยมาละเว้ยมาละวามาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระจายกันเข้าฟังเอาละครับจะดังไม่ดังก็ขาวนี่แหละแม่บัวทองพยายามขยับมาแม่บัวทองพยายามขยับเบียดจี้มาเบียดจี้มาจี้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 เอามีดจี้เอาปืนจี้เอาระเบิดจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้า เดี๋ยวจะอยู่ไม่อยู่เดี๋ยวก็รู้ครับว่าไผ่เป็นไผ่ว่าเรือเพชรทักษิณนั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดงเจ้าแม่บัวทองนั้นร่องน้ำสีแดงตอนนี้เบียดติดปูจีสูสีติ๊กตัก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 
โอ้ยจะถึงนาฬิกา
จบเจ้าแม่บัวทองบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมเพชรทักษิณอยู่หัวต่อหัวแต่ต่างคนต่างเปรียบต่างคนต่างคนต่างไปแล้วครับท่านผู้ชม
เนียนเลย ตอนนี้อยู่อะไรกันเนียน
เรือทั้งสองลำตอนนี้เปิดผายหงายมันต้องช่วงยาวสาวนี่เปิดศึกวัดใจใส่กันมาเต็มที่กับลมหายแบบเต็มไปลมหายแบบเต็มไปแล้วไม่มีคำว่าล้นหลามหาส่งน้ำจากกระโดดตามลำคอไม่หลีไม่หลอแล้วตอนนี้แม่บัวทองเอาแล้วตอนนี้มีโอกาสเปลี่ยนพยายามก่อนขอหอมแก้มจะไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเริ่ม
โอ้อันนี้สั่งต้อง
มีโอกาสมีโอกาส50เป็นตัวท้ายยังมีโอกาสอยู่เทพทักษิณเทพทักษิณแม่บัวทองแม่บัวทองเทพทักษิณและสุดท้ายก็
อ่ะปวดชบ เอาชบ
ครัว เข้าเส้นชัย